สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อท่านชอบนะครับบ่วงใหญ่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับดูรายละเอียดงานนะครับสีใบไม้แห้งนะครับตัวนี้นะครับ การติดกาวหัวกลางท้ายนะครับนี่ครับสายโยงเป็นกระดูกงูครับตัวนี้นะครับ แต้มกาวให้ด้วยนะครับ เหล็กเป็น 2.6 นะครับชุบเหลืองนะครับ นี่ครับทองเหลืองของทางค่ายนะครับตัวนี้นะครับ เบอร์15นะครับขนาด 1.8 นะครับ ใหญ่กว่าเบอร์16นะครับ ต่อไปสายตัวนี้เป็น PE นะครับ ตีเกลียว2เส้นนะครับแต้มกาวให้ด้วยนะครับแน่นๆนะครับ หลังพร้อมหลังเก็บนะครับ ใหญ่นะครับ ดูหน้าครับบ่วงใหญ่นะครับ บ่วงใหญ่นะครับ ขนาดตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ตัวนี้อย่างนี้นะ 7.5 นิ้วนะครับ ใหญ่มากครับ หลักตัวนี้9นิ้วกับ10นิ้วนะครับ สั่งได้นะครับจะเอาหลักสั้นหลักยาวนะครับ N ตัวนี้เป็นเบอร์110นะครับ120นะครับ อย่างละ1ชุดนะครับลูกค้าสามารถสั่งได้ นะครับดูครับ N นะครับ พร้อมลังเก็บนะครับ สีน้ำตาลใบไม้แห้งนะครับ เผื่อลูกค้าชอบแบบไหนนี่คือสายปะทะนะครับสายชนนะครับ เอาล้อมตีล้อมชนนะครับนี่ครับ2ชุดนะครับก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ย้ำนะครับทองเหลืองของทางค่ายเป็นเบอร์15นะครับ ใหญ่กว่าเบอร์16นะครับ สำหรับคืนชนนะครับเราจะใส่คืนชนนะครับ N เบอร์100 120นะครับ ไม่มี R นะครับตัวนี้นะครับแข็งมากนะครับผมบอกเลยนะครับแข็งมากไม่เป็นสนิมนะครับทองเหลืองนะครับ แข็งมากนะครับแข็งกว่าเบอร์16ครับเยอะครับผม นะครับ สนใจก็สั่งมาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับ อยากได้กี่หลักนะครับจะเอาบ่วง6นิ้วก็ได้ 5.5 จะเอาบ่วงขนาดไหนก็ได้นะครับ N ก็ ลดหลั่นตามกันไปนะครับจะเอา N เบอร์อะไรนะครับ นี่ครับก่อนส่งให้ลูกค้าสวยๆนะครับการติดกาวไม่ห่วงกาวนะครับ แต้มกาวให้แน่นๆเลยนะครับลูกค้าจะได้ใช้ได้นานๆนะครับ นี่ครับ ต่อเป็น PE นะครับทองเหลือง นะครับการแต้มกาวนะครับการโยงสายนะครับ ลังเก็บนะครับ ลูกค้าชอบแบบไหนก็สั่งได้5นิ้ว 5.5 6 นิ้วจะเอากี่นิ้วก็ได้นะครับนี่ลูกค้าสั่งพิเศษมานะครับ 7.5 นิ้วนะครับ 20 หลักนะครับ2ชุด นะครับเดี๋ยวมีของแถมให้ครับผม ก่อนส่งครับมารีวิวให้ลูกค้าชอบสายปะทะ เผื่อมีท่านไหนชอบนะครับ รายละเอียดงานประมาณนี้ครับ ท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางนะครับ โทรมาสอบถามก่อนได้ครับ ให้คำแนะนำได้ ท่านที่ไม่เคยต่อนะครับ จะต่อแบบไหนนะครับ ให้คำปรึกษาได้นะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับ ให้คำแนะนำได้ นะครับ ต่อล้อมชนหรือว่าดักทางนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับ ให้คำแนะนำได้ นะครับ จะเอาบ่วงกี่นิ้วนะครับ หลักสั้นหลักยาว นะครับ เอ็นเบอร์อะไรนะครับ ดินอ่อนดินแข็งก็สามารถสั่งได้ นะครับ ตามภาพนะครับ รายละเอียดใกล้ๆนะครับ มีบ่วง 7.5 นิ้วนะครับ ครับใหญ่นะครับ พุ่งเตะ ทีสองทีก็ติดแล้วนะครับ เขาเรียกว่าสายปะทะสายตีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ